อีกหนึ่งกิจกรรมยามเย็นที่ครอบครัว Freshliday ชอบที่สุดนั่นก็คือรดน้ำผักค่ะ เฮ้ยที่รัก
Hello.
นี่กำลังรดน้ำผักเลย ไปไปดูใกล้ๆกันค่ะ นี่ชุ่มฉ่ำเลยไหม
ชุ่มฉ่ำเลยฮะ
อ้าวแล้วเจ้าตัวเล็กล่ะกอนกอนกับแอลลี่อ่ะ
กอนกอนไปกับพี่สาวแล้วพี่สาวรถแปลงนู้นอยู่
<laughs> โอเค
วันนี้มาอยู่กับผม ปกติกอนกอนก็จะอยู่กับผมอะอยู่กันตลอด
กอนกอนเนี่ย
วันนี้ไปหาพี่สาวแล้ว
จะชอบกอนกอนเนี่ยชอบมากเลยรดน้ำผักเพราะได้เล่นน้ำไปถ้างั้นเราตามไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไง ไป นี่กำลังสนุกเลยสองพี่น้อง
ก่อน
ชะกันโอ้โหเปียกแล้วนี่ <laughs> โอ้โหนี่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 สนุกเขาล่ะ <laughs> คือเขาพยายามจะวิ่งมาดักน้ำใช่ไหมโอ้ยเราเรา <laughs> ได้รดน้ำผักไหมเนี่ย
แล้วโอ้รถรถหมดทั้งพื้นเลย
<laughs> อ่ะรดผักก่อนรดผักก่อนเออนี่รดมะเขือ
ก่อนมา
ไม่เป็นไรลุกขึ้นเลยครับเก่งๆลุกขึ้นแล้วไม่เป็นไรมา
ก่อนมารดน้ำไหม
มามามีช่วย มา
ก่อนมาเร็วมา
เออนี่ไงลุกเองได้นี่เก่งๆหลอกแม่นี่นา
ก่อนมาเร็ว ก่อนมาเร็วก่อน
เฮ้อ่ะให้เขาลองรดดิซิลี่ให้เขาลองรดน้ำผักไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เขาเขาจะล้างมือ
ลี่ อ๋อเขาจะล้างมืออ๋อ
ไป
อ่ะก่อนก่อนรดน้ำผักสิเจ๊เจ๊พารดน้ำผักโอ้เปียกมาแล้ว
<laughs>
ก่อนรดน้ำผักไหม
มามารดน้ำผักมา
มาให้เจ๊เจ๊สอนอ่ะจับมือเขาจับมือเขาทำอุ้ย <laughs> กวนมากเลยอ่ะ
ก่อนมารดน้ำ
พี่แอลลี่สอนก่อนก่อนรดน้ำผักหน่อยครับ
รดน้ำก่อนรดน้ำก่อนมาจับอย่างนี้
อ่ะจับจับ
แล้วก็รดน้ำ รดน้ำนี่รดน้ำก็ก็ตรงนี้แล้วก็อ่ะแล้วก็รดรดเลยเออก็ก่อนรดน้ำผักรดน้ำผัก
เออ แล้วรดผักลูก
รดน้ำผักอย่ารดเจเจ
นี่อย่างนี้ครับเห็นไหม
นี่ก็เอานิ้วโป้งกดไว้อย่างนี้เหมือนที่มันมีทำ
นี่นี่นี่อ่ะแค่ก็ก็จับสายยางก็ได้มาหมีช่วยอย่างนี้อ่านี่ก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นนี่ดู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 เจ๊เจ๊รดน้ำอย่างนี้ครับ
นี่ก่อนรดน้ำอย่างนี้
ก่อนไม่ใช่วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปไงลูกสนุกเขาล่ะ
ครับ
เออเนี่ยเจ๊เจ๊ช่วยกันรดเออช่วยกันรดน้ำอ่าช่วยเจ๊เจ๊จับสายยางเก่งมากครับ
เอากระปุก
อ่าไม่เป็นไรมันเลอะดินนิดเดียวเดี๋ยวล้างมือได้ครับโอเค